อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูบีมอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องอันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตและแนวทางในการป้องกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้ถึงจุดประสงค์ในการเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับอันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อสอง นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับแนวทางในการป้องกันอันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ อ่าเดี๋ยวครูก็จะมีคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนตั้งใจดูนะคะ เพราะว่าครูมีคำถามด้วย
เปิ้ล ดูดิ เขาบอกว่าทามะนาวรักษามะเร็งได้ โอ้โห อย่างนี้ต้อง แล้ว
เวลาเจอข่าวในโซเชียล เรามักจะแชร์โดยไม่คิด แต่ถ้าคิดสักนิด ความจริงอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
การรักษามะเร็งตามหลักวิชามหาบำบัด ค้นพบว่าการใช้มะนาวทาที่ผิวหนัง จะช่วยดึงแร่ธาตุในอากาศ ให้ซึมซับผ่านผิวหนัง สลายมะเร็งได้โดยตรง สถาบันชีวอนามัย ได้ใช้มะนาวทาทดลองกับนักบินอวกาศแล้ว ได้ผลเยี่ยมทุกราย แต่สถาบันยาได้ทำการปกปิด เพราะกลัวว่าจะเสียผลประโยชน์ คนรู้ความลับ วิธีรักษามะเร็งง่ายๆแบบนี้นะ ต้องช่วยกันกดแชร์กันต่อๆ
ไปด้วยนะ <laughs> แชร์กันเรื่อยๆเลยน้อง รับรองได้เลย เป็นมะเร็งแค่นี้ใช้มะนาวทาแป๊บเดียวก็หายเชื่อพี่ครับน้อง ไปกับพี่ไปตลาดซื้อมะนาวกันน้อง ไปไปตลาดน้อง
ไม่น่าจะจริงนะ แต่ไม่เป็นไรอะเราแชร์ไปแล้ว ขำๆ
ไม่ขำ แม่เปิ้ลเป็นมะเร็ง
คิดก่อนแชร์
อ่าคลิปจบแล้วนะคะ นักเรียนรู้สึกยังไงกันบ้างเอ่ย การที่เราเนี่ยแชร์อะไรแบบเนี้ยในอินเทอร์เน็ตน่ะบนโลกออนไลน์ใช่ไหมคะ ก็ถ้ามันเป็นข่าวไม่จริงเนี่ยก็อาจทำให้คนอื่นเข้าใจผิดกันได้ใช่ไหมคะอ่าต่อไปเรามาตอบคำถามกันนะคะอ่าข้อหนึ่งนะคะ หากนักเรียนพบเห็นคลิปแบบนี้นักเรียนจะทำอย่างไรเอ่ย จะแชร์เหมือนผู้ชายในคลิปหรือไม่เพราะอะไรคะ และข้อสองนะคะ นักเรียนจะมีวิธีการจัดการอย่างไรหากพบเจอข่าวแบบนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้นักเรียนหยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ไปหาคำตอบเนาะจากอินเทอร์เน็ตนะคะ อ้าวเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ได้คำตอบจาก ที่ไปหามาไหมคะ ก็คือจากคลิปเนี่ยก็เป็นอันตรายมากเลยนะคะ เพราะว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับนักเรียนมากๆเลยเนาะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้อันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งในโลกปัจจุบันนะคะ มีการใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลข่าวสารต่างๆใช่ไหมคะ กันอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าใช้ในการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆหรือกับครอบครัวได้ หรือแม้กระทั่งบางคนก็ ใช้อินเทอร์เน็ตในการทำธุรกิจต่างๆใช่ไหมคะ อย่างเช่นการขายของออนไลน์อย่างนี้เนาะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะคะ ก็คือแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ คือการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมนะคะ อย่างเช่นสื่ออนาจารนะคะ หรือเว็บไซต์ที่สอนทำ อาวุธชีวภาพแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่นได้นะคะ และข้อสองนะคะ การล่อลวงเยาวชนนะคะ หลายคนก็คงเห็นข่าวกันมาบ้างใช่ไหมคะ ที่เยาวชนเนี่ย ถูกล่อลวงไปทำไม่ดีไม่ร้าย หรือการถูกล่วงละเมิดทางเพศใช่ไหมคะ หรือชักจูงให้ทำเรื่องที่ผิดกฎหมายนะคะ ดังนั้นหากมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยปรึกษากับพ่อแม่หรือว่าปรึกษากับครูก็ได้นะคะ จะได้ช่วยแก้ไขปัญหาเนาะ จะได้ไม่เกิดอันตรายต่อตัวเองด้วย ค่ะ ต่อไปก็ข้อสามนะคะ คือการหลอกลวงแบบฟิชชิ่งนะคะ การหลอกลวงแบบฟิชชิ่งเนี่ยจะมาในรูปแบบของเอ่อโฆษณานะคะ ที่จะขึ้นตามเว็บไซต์ต่างๆนะคะ เวลานักเรียนเข้าไปดูหนังเนี่ยเคยเห็นไหมคะ มันจะขึ้นแบบเนี่ยด้านข้าง ด้านข้างแบบนี้นะคะ ครูก็แนะนำว่าอย่าคลิกเข้าไปนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นไวรัสนะคะ ก็อาจจะส่งความเสียหายให้กับคอมพิวเตอร์ของเราได้นะคะ และข้อสี่นะคะ คือการก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อนี้อันตรายมากๆนะคะ ก็อย่างเช่น การเจาะระบบคอมพิวเตอร์นะคะ การละเมิดลิขสิทธิ์ผู้อื่นไปใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเองเนาะ อันนี้ก็มีโทษทางกฎหมายนะคะ หากนักเรียนทำอาจโดนจับเข้าคุกหรืออาจ ปรับได้นะคะ แบบว่าพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย เอ่อ เป็น กฎหมายที่แรงมากเลยนะคะ อ่ะ ดังนั้นนักเรียนควรทำไหม อืม ใช่ ไม่ควรทำใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ได้ทำความเดือดร้อนแก่เราด้วย มันอาจจะส่งผลเสียต่อครอบครัวได้ใช่ไหมคะ อ่ะ อันต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้แนวทางในการป้องกันอันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะ คือเราเนี่ยไม่ควรพูดคุยหรือว่าแชทกับบุคคลอื่นที่ไม่น่าไว้ใจผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อที่สองไม่ควรนัดพบบุคคลใดก็ตามที่รู้จักผ่านอินเทอร์เน็ต โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรานัดพบเขาไปเขาอาจจะพาเราไปทำในเรื่องผิดกฎหมายหรือว่าทำอันตรายกับเราได้นะคะ ข้อที่สามนะคะ ไม่ควรบอกข้อมูลส่วนตัวของเราหรือข้อมูลส่วนตัวของผู้ปกครองกับผู้อื่นนะคะ บางทีเนี่ยเขาอาจนำข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย แล้วใครที่เดือดร้อนคะ อ่า ใช่ ก็คือตัวเราเองที่เดือดร้อนนะคะ ไม่ใช่เขาเลย อ่า แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ ก็คือควรสำรองข้อมูลไว้นะคะ บางทีเนี่ยเราโหลดไฟล์อะไรมาเนี่ย บางทีเนี่ยจะมีไวรัสติดมากับไฟล์นั้นด้วยนะคะ ก็ควรที่จะสำรองข้อมูลไว้เนาะ อ่า แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ คือไม่ส่งรูปหรือสิ่งของใดๆให้ผู้อื่นที่ไม่รู้จักผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่าถ้าเขา ถ้าละ ถ้าเขา ขอโทษค่ะ บางทีนะคะ ถ้าเขาเนี่ยเห็นว่าเราเนี่ยมีทรัพย์สินที่มีค่าใช่ไหมคะ บางทีเขาอาจจะเข้ามาขโมยหรือว่าเขาอาจจะเข้ามาทำร้ายร่างกายเราได้นะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าเนาะว่าวันนี้เราเรียนอะไรไปบ้าง อ่ะ อันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตมีกี่ประเภทคะ มีใครจำได้ไหม อ่า มีสี่ใช่ไหมคะ มีสี่ประเภทได้แก่ข้อที่หนึ่ง เผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ ข้อที่สอง การล่อลวงเยาวชนใช่ไหมคะ ข้อที่สาม การล่อลวงแบบฟิชชิ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายคืออะไรเอ่ย อันตรายมากเลยที่ครูบอกไป อ่า ใช่แล้วก็คือการก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ อ่า แล้วแนวทางล่ะ เนี่ยแนวทางก็อันที่เราพูดไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ โอเค ค่ะ ต่อไปครูก็มีใบงานมาให้นักเรียนทำนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของใบงานนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ใส่ชื่อนะคะ ใส่ชื่อตรงนี้นะ ใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เลขที่ ใส่ชั้น ใส่ห้องให้เรียบร้อยนะคะ ครูจะได้กรอกคะแนนให้ได้ถูกคนเนาะ ค่ะ ใบงานนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ ครูมีโจทย์ให้ทั้งหมดสามข้อนะคะ เอ่อ ให้นักเรียนเนี่ยทำตามโจทย์ได้เลยนะคะ ใบงานนี้เนี่ยมีคะแนน สิบห้า คะแนนเลยนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ จะได้มีคะแนนเก็บเยอะๆเนาะ จะได้ไม่เหนื่อยปลายภาคนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งใบงานนี้นะคะ เข้าไปในกลุ่มเรียนของเรานะคะ อ่า ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ส่งมาที่ คิว อาร์ code อันนี้ได้เลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้นักเรียนหยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้สแกน คิว อาร์ code นี้แล้วก็ส่งงานมาให้ครูเนาะ ครูให้เวลาทำใบงานนี้นะคะ ไม่เกินสัปดาห์หน้าที่เราจะเจอกันนะคะ หรือว่าใครที่เสร็จแล้วอยากส่งก็สามารถส่งได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอถึงอาทิตย์หน้าก็ได้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ ก็ให้ครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำนะคะ ก็ถ้าใครทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ ให้เข้ามาทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ก็ให้เข้า ไปที่ Google นะคะ แล้วก็ให้พิมพ์ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ นี่ ให้นักเรียนเนี่ย ดูดีๆนะคะ เพราะว่าครูเนี่ยมีลิงก์เนี่ย ลิงก์มีทั้งตัว อักษรเล็ก ตัวอักษรใหญ่ แล้วก็มีตัวอักขระด้วยนะคะ ดูดีๆนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนพิมพ์ผิดไปหนึ่งตัวเนี่ย ก็ไม่สามารถเข้าแบบฝึกหัดครูได้นะคะ ดังนั้นดูให้ดีนะคะ แบบฝึกหัดของครูนะคะ ก็มีทั้งหมดสิบข้อนะคะ สิบคะแนน จะได้นักเรียนเนี่ยจะได้มีคะแนนเก็บเยอะๆเนาะ โอเค ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบงานกับแบบฝึกหัดนะคะ ให้ทักมาถามครูได้เลยนะคะ ครูเนี่ยจะตอบให้ตลอดเลย เอ่อ ทักมาได้ทั้งอีเมลแล้วก็ทางไลน์กลุ่มของเรานะคะ ถ้าครูเห็นแล้วเดี๋ยวครูจะรีบตอบ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ